สวัสดีครับวันนี้ผมก็เอาการเต่งนกเข่งมาฝากนะครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเซียนท่านหนึ่งก่อนนะครับผมที่ได้ให้วิชานี้มานะครับผมให้เพื่อนๆได้ไปลองเต่งนกเข่งกันดูนะครับผมเนื่องจากนะครับผมเขาได้เต่งเข่งนะครับผมกินหัวมาเกิน10 ครั้งนะครับผมลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับผมขอบคุณพี่ที่ให้วิชามานะครับผมให้ผมได้เผยแผ่ให้กับเพื่อนๆ FC ในช่องนะ ได้เอาไปลองใช้ดูว่า มันลิกกระจายมันโหดเหมือนที่เซียนท่านหนึ่งได้บอกไว้ไหมนะครับผม ใครเคยใช้แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเป็นวิธีการเต่งนกที่ว่า เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนนะให้เพื่อนๆได้ไปลองทำกันนะแต่เขาการันตีมานะครับผมว่าดีจริงนะครับผมแต่ก็ต้องหา สายหาอะไรให้ได้เหมือนของเขานะครับผมก็ มาลองฟังกันดูนะครับผมในคลิปนี้นะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอ บอกตลอดนะถ้า FC คนไหนมีวิชาแต่งนกดีๆนะครับผมที่อยากเผยแพร่ก็ทักเข้ามาบอกกันได้นะ บอกกันหน่อยนะช่วงนี้เริ่มขาดขาดหายหายแล้วนะครับผมวิชาแต่งนกนะใครมีก็เสริมเข้ามาใน ทางไลน์หลังห้องได้นะครับผม มาฟังนะครับผมคลิปนี้เป็น คลิปที่ว่า วิชาเต่งนกนะครับผมที่เอามาฝาก FC ในช่องนะสำหรับ FC ซันนกกรงนะครับผม มาลองฟังกันดูนะครับผมว่า เต่งยังไงทำยังไงนะครับผมมาฟังนะครับผม สูตรของพี่ท่านนี้นะเซียนท่านนี้นะครับผมที่ได้เอาวิชามาฝากนะ นกที่เขาเอามาเล่นนะครับผม เป็นลูกนกที่เกิดจาก พ่อก็นกเข่งนะครับผมแม่ก็เป็นลูกของ นกเข่งนะครับผมแล้ว นกเจ้าตัวนี้อายุแค่ปีกว่าๆนี่ ซึ่งเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับผมที่นกกรงหัวจุกปีกว่าๆนะครับผม ที่มาลองมาเล่นมากินหัวนะครับผม แต่เจ้าตัวนี้มันกินหัวมันเก่งนะครับผมเขาเต่งยังไงมาลองฟังกันดูนะครับผมขั้นแรกเลยนะครับผม กรงพี่เขาที่เขาถ่ายให้ดูนะครับผม เป็น กรงใช่ไหมแล้วก็มีผ้าคลุมนะครับผมจะเปิดไว้หนึ่งด้านนะครับผม เปิดไว้ทำไมเพื่อเปิดสองกรงนะครับผมตัวผู้กับตัวเมีย เข้าหากันตลอดนะครับผมคือพูดง่ายๆนะ แทบจะเข้าหากันทั้งวันทั้งคืนนะครับผมคือมันจะเห็นแต่เฉพาะ กับคู่มันนะครับผมแล้วก็ จน พูดง่ายๆจนมันติดคู่มันอยู่จนทำจนแบบ กรงชนติดคู่แบบนั้นนะ แล้วจะรู้ว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลอย่างไรนะ ถ้าเราชักออกมานะครับผมชักออกมาแล้วไปแขวนนะครับผมใส่ตัวอื่นนะ ถ้าวิธีนี้ได้ผลนะนกมันจะต้องลิกนะครับผม มันจะต้องสับกระจายนะครับผมแต่ว่าถ้าลิกมากไม่ดีนะครับผม บางตัวลิกมากนะติดนิสัยลิกอย่างเดียว แล้วพอไปสนามมันลิกอย่างเดียวมันไม่ทันตัวอื่นนะครับผม มันไม่ทันนกที่เป็นนกเบิ้ลนะครับผม เหมือนเปิดหัวด้วยลิกบางตัวลิกอย่างเดียวไม่ร้องแล้วนะครับผม แต่มันก็อยู่ที่นิสัยนกด้วยนะมันก็ต้องแต่งอีกแบบนึงนะครับผมเขาก็มีวิธีแก้กันหลายอย่างนะแต่วิธีนี้เพื่อนๆก็ลองไปลองทำดูนะครับผม สูตรเต็งผมไม่ได้นานเลยนะ FC ก็ เซียนๆหลายๆคนก็ไม่ได้ให้มานานเลยตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาบอกนะครับผมก็ไปลองทำกันดูนะครับผม จากที่เขาบอกมานะผมก็สรุปใจความสำคัญ นิดนึงนะครับผม นกแบบนี้นะครับผมพ่อนกเก่งแม่นกเก่งนี่คือ สำหรับผมนะมันมีความเก่งของสายเลือดมา ผมคิดว่าหลายชั้นแล้วนะครับผม สูตรเต็งนี่คือผมสำหรับผมนะผมว่าครึ่งหนึ่งนะครับผมแต่ถ้า นกร้องได้ขนาดนี้นะผมตีไปว่า สายเลือดหลายชั้นนะครับผมที่มันผสม นกเก่ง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 นะครับผม พ่อเก่งแม่เก่งพ่อเก่งแม่เก่งนะครับผมมันทำไม่ได้เลือด มันทำไม่ได้ยีนที่ดีมานะครับผมแล้วก็ นกพวกนี้โครงสร้างดีนะผมมาสรุปให้ฟังแบบนี้เลยนะครับผมแต่วิธีนี้มันก็มีผลนะครับผม มันก็มีผลนะแต่ว่านกกรงหัวจุกบางตัวนะครับผมเมื่ออยู่กับตัวเมียมากนะ มันร้องแต่เพลงเรียกนะครับผมมันเรียกเยอะเรียกไม่หยุด แล้วต้องแก้ยังไงนะครับผมถ้าใช้วิธีนี้แล้ว มันไปเจอเพลงเรียกก็ผมเคยสอนไปแล้วว่าให้ทำแบบวิธีทำชู้นะครับผมให้เอาตัวผู้อีกตัวมาให้เห็นนะทีนี้ ทุกอย่างมันมีการแก้ได้นะครับผมนกมันจะริกกระจายได้ต่อเมื่อเพื่อนแก้นะครับผมใช้วิธีการแก้นั่นเอง ก็คือการทำชู้แบบที่ผมสอนให้ฟังนะพอเพื่อนๆทำใช่ไหม ทีนี้ก็สังเกตนะครับผมเมื่อว่า แยกออกไปเทียบ นะครับผมแล้วก็สังเกตอาการเพื่อนๆคิดดูนะวิธีนี้นะ นกแค่ปีกว่านะปี2ปีนะครับผมนกก็สามารถเล่นสู้นกเกได้ มันคือนกที่ดุจัดนะแต่ผมขอบอกเลยนะครับผมว่า นกกรงหัวจุกพวกนี้สายเลือดมันชัดเจนนะครับผมจึงเป็นนกที่อายุน้อยแล้วสู้นะครับผม เพราะว่านกถ้าเราไม่ได้สายเลือดมาดีจริงนะ 2-3 ปีไม่รู้จะสู้ไหมนะครับผมบางตัวนะเอาตามหลักความเป็นจริงมาฝากนะครับผมก็ไปลองทำกันดูนะ และผมมาสรุปใจความสำคัญของสูตรเต็งสูตรนี้ก่อนนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆจะต้องหาต้นสายที่ เราทำสายนกเข่งเองได้นะครับผมก็คือเอานกเข่งผสมนกเข่ง นกเข่งเราผสมกับลูกตัวเมียนกเข่งของเพื่อนนะครับผมผสมผสมจน เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะถ้าเราเล่นนกเสียงกับนกนับดอก ถ้าเราทำนกเสียงผสมพร้อมไปกับนับดอกนะเพื่อนๆจะไม่ได้นกเก่งเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากได้นกเก่งนะเพื่อนๆต้องถามใจตัวเองก่อนเล่นนับดอกใช่ไหมเพื่อนๆก็ผสมพัฒนานับดอกนับดอกไปเรื่อยๆนะครับผมแต่จะต้องมีนกเสียงอยู่ในบ้านนะเพื่อเป็นการ ทบทวนกระบวนเพลงให้กับนกในบ้านทบทวน IQ แต่ถ้าเราพัฒนานับดอกใช่ไหม เราก็ ผสมจน ผสมผสมผสมจนได้นกกุกกงหัวจุกที่ว่าร้องเร็ว IQ ดีนะครับผมคือเป็นการพัฒนานะเขาเรียกว่า ความคิดสร้างสรรค์นะเพื่อนๆจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในหัวนะครับผมก่อนที่จะผสมนกให้ออกมานะครับผมเลือกสักสายนะ นับดอกก็นับดอกนะครับผมเสียงก็เสียงถ้านับดอกแล้วผสมเสียงนะบางคน ผสมนกได้ร้องเร็วดีมาแล้วนะเหมาะแก่การนับดอกแล้วก็ไปอนุรักษ์เสียงด้วย ไปเอาพวกสำนวนพิเศษมาลงด้วยมันไม่ได้นะครับผมถ้าผสมนกสายเสียงแล้วก็เล่นสายเสียงให้สุดนะครับผม ถ้าเล่นนับดอกก็นับดอกให้สุดนะไม่นั้นมันจะครึ่งครึ่งกลางๆเลยนกมันจะไม่เก่ง และสูตรพวกนี้นะเพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะครับผมไปลองทดลองใช้กันดูแล้วเขาก็ใช้กันเยอะนะครับผม ถ้าชักออกมาแล้วร้องและลิกถือว่าใช้ได้ถ้าชักออกมาแล้วเจอเพลงเรียกก็ไปใช้วิธีการทำชูแบบที่ผมสอนดูนะครับผมเพื่อนๆอาจจะเจอทางออกก็เป็นได้นะครับผม และคลิปสอนแต่งนกกรงหัวจุกคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ